ครับวันนี้ก็อยู่กับลุงไร้สาระเนาะ วันนี้พามาเที่ยววัดหุบบอนนะจะมีอะไรเด็ดๆมาดูกัน นี่คือรอบบริเวณวัดทางขึ้นวัดเนาะนี่ จะมี องค์ท้าวเวสสุวรรณ นี่ อืม นี่คือบรรยากาศด้านนอกเนาะนี่
มีร้อยใส่ร้อยมีพันใส่พันลูกเออกลับไปซื้อง่ายขายคล่องหมดทุกเย็น
พญานาคสีน้ำเงิน อืม อืม อันนี้บรรยากาศเอ่อคนมาทำบุญเนาะนี่
เอาสาธุตัวเล็กตั้งใจเรียนหนังสือนะลูกนะโตขึ้นให้เป็น เด็กดีนะโตขึ้นให้เป็นเจ้าคนนายคนลูกมาสาธุบุญสำเร็จลูกไปสาธุบุญสำเร็จกลับไปให้ซื้อง่ายขายคล่องเออจับด้วยกันลูกอย่างนั้นนะสองมือเอาสาธุสร้างห้องน้ำด้วยไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่ง
โรงทานก็มี อืม อืม หลังจากเจิมหน้าเจิมมือแล้วก็มาเดินลอดถ้ำนาคาเนาะนี่
อ่าโยมระวังน้ำหกนะโยมเอาน้ำขึ้นมาเก็บก่อนเอาวาง สาธุสาธุ อะไรนะเดี๋ยวไปด้านหลังเลยนะโยมนะไปไปที่นี่แดงขนาดที่ด้านหลังเลยนะให้นะ รอสักนิดนึงโยมหมดใจรอสักนิดนึงแป๊บหนึ่งนะที่เข้ามาในชีวิตข้าพเจ้าและครอบครัวแล้วนะแล้วสาธุสาธุก็เลยออกมาสาธุไปลูกดีนะ แล้วในครอบครัวตกมีกองกระถิ่นน้อยหนึ่งกองทำบุญกองทำที่จะทำบุญกองกฐินได้ตามกำลังเลย จงรับสังฆทานเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้า และครอบครัว ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ อายุต้องขึ้นเลยขึ้นเลย มามาด้วยกันด้วยกันลูกเรามาทั้งคู่เลยทั้งครอบครัวเลยยกหลังมาไม่ต้องนั่ง สาธุออกซ้ายเลยลูกออกข้างหน้า ให้หมดทุกหมด ไปเรื่องงานปรารถนาสิ่งใดให้สมปรารถนาให้เดี๋ยวตอนถวายสังฆทานเสร็จแล้วก็สาธุบุญสำเร็จแล้วออกซ้ายเลยไม่ต้องนั่งเหมือนตัวนิดเดียวโน้มหัวลงมานิดนึงเออแล้วออกซ้ายเลยลูกนั่นแหละสาธุกลับไปให้ซื้อง่ายขายคล่อง
ด้านนี้ก็จะเป็นพญาช้างเผือก ถัดมาก็เป็น พระศรีวลีบันดาลทรัพย์นี่ครับผมนี่
สาธุสาธุอย่าเพิ่งเดินมาจากหน้าเอาสาธุให้เขาออกดีๆออกสะดวกลูกเลยก่อนนะครับเอามา
ครับมีโอกาสก็อย่าลืมแวะมานะครับผม พักผ่อนหย่อนใจได้ทำบุญด้วย ที่วัดหุบบอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตแค่นี้ครับสวัสดีครับ